เพื่อนๆนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้านะคะจาก Cream Channel นะไม่แน่ใจตอนนี้เปลี่ยนเป็น Cream Channel หรือยังนะคะเป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะ ก็เนี่ยค่ะก็เป็น4คำถามนะอันนี้อย่าดูนะว่าเล่นอะ4คำถามนะคะโอเคค่ะเรามาดูคำถามที่1ถามว่าสกูชี่ ที่เอมมี่ไม่ชอบนะไม่ชอบที่สุดนะคะก็มีนะเป็นพวก20 บาทค่ะแต่ว่าไม่พอดีว่าไม่ได้เอามาบ้านยายนะโอเคค่ะไปคำถามขอไปคำถามข้อที่2เลยนะคะ คำถามข้อที่2ถามว่าสกูชี่ที่ชอบมากที่สุดเหรอคะ ก็มีนี่ นี่ นี่นี่ นี่ค่ะมีประมาณนี้นะ โอเคค่ะอย่างแรกนะไอติมค่ะ อันนี้ของแท้นะคะของซาริโอค่ะคิตตี้ไอติม ต่อไปค่ะลีลาคุมานะ อันนี้นะคะเห็นคนบอกว่าแรนิดๆนะ ก็จะแกะมาให้ดูนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่ค่ะซาลาเปา ซาลาเปาขอไม่แกะนะเพราะว่ามันใส่แพ็กเกจยาก สโลค่ะก็เคยรีวิวไปให้ดูนะคะแต่ถ้าใครอยากรีวิวเต็มๆนะคะก็ย้อนคลิปเอาอีกนะ แล้วก็นี่ค่ะลิงอีริกนะอันนี้นะคะที่จริงเพื่อนสั่งแต่ว่าเนี่ยค่ะมันมีตำหนินะคือหู มันเป็นจากร้านนะคะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็เลยให้เพื่อนเป็นมะม่วงค่ะก็ต้องขอโทษด้วยนะก็ไม่ได้รีวิวมะม่วงนะ ก็เดี๋ยวรีวิวให้คร่าวๆเลยกันค่ะ นี่ค่ะมะม่วงที่เพื่อนสั่งเพื่อนบอกว่าเราแกะแพ็กเกจแล้วแหละแต่ว่าแค่ไปใส่อันนี้นะเพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ ขออนุญาตบีบนะคะสโลนะแล้วก็ อันนี้นะใส่นี้นะคะ ก็นุ่มสโลค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะคือสกุชี่ที่ชอบนะ ชอบมากที่สุดก็มี4ชิ้น5ชิ้นมั้งสโลค่ะ ก็มันสโลนะตำหนิหน้ามันยังไงก็ไม่รู้นะ แพ็กเกจนะ นี่ค่ะ คือแกะแค่นี้เดียวนะคะแพ็กเกจก็ไม่ยับเลยนะ ก็สโลมาก โอเคค่ะ ถ้าสกูชี่พวกนี้นะคะ ใครอยากดูแบบเต็มๆนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะทำคลิปให้นะคะ สโลว์มากค่ะ อย่างสุดท้ายค่ะที่ชอบมากที่สุดก็เป็น Italian Best นะคะ ของร้านชวานะคะ รุ่นเก่านะ ของแท้นะคะ แล้วก็แล โอเคค่ะ มาบีบกัน สโลว์มากนะ อันนี้เป็นสีเข้มนะคะ จะสะสมให้ครบ3สีนะ เฮ้ยคือมันสโลว์มาก แล้วก็นี่นะคะแพ็กเกจ โบกับ แบรนด์ราชวาหายนะ เป็นตั้งแต่ซื้อมาเลยนะที่หาย โอเคค่ะ อันนี้ที่ชอบมากที่สุดนะคือบีบได้เต็มไม้เต็มมือนะคะ โอเคค่ะ ไปดูคำถามต่อไปกันสกูชี่ที่ เก็บไว้นานและรักมากที่สุดนะคะ ก็ ไม่มีนะคะ เพิ่งจะได้มาหมดเลย อันนี้อยู่บ้านยายนะคะ ก็เลยยังไม่ทราบนะ แต่เท่าที่จำได้นะคะ ที่รักมากที่สุดเหรอ แป๊บนึงขอคิดก่อนนะ โอเคค่ะ สรุปหมดแล้วนะสกูชี่ที่นานและรักมากที่สุดไม่มีนะคะ เพราะว่ามันตอนแรกๆนะคะ ที่รีวิวมันจะมีไม่แท้แต่พอหลังๆนะคะ เราก็จะ ซื้อสกูชี่ของแท้มาแล้วนะ อันดับที่4ค่ะสกูชี่ที่รักมากที่สุดนะ อันข้อ2มันจะถามว่าสกูชี่ที่ชอบมากที่สุด แต่นี้รักมากที่สุด อันนี้ค่ะ เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็